วันนี้เวลาเที่ยงคืน ข้าพเจ้าจะมารับดาบสั้นสองเล่มของเฮียชิคุโบเอทัตสึในครอบครองของโอโนเอะทาคุโซ
เฮ้ยหน่อยแน่เจ้าคิด
มันจะมาเอาดาบเล่มนี้ไปงั้นเหรอ น่าสนุกนี่
รอยฟันรูปกากบาท
ทีนี้ก็เหลืออีกแค่4 เล่มงั้นสินะ
เจ้าจอมโจรคิด
ไม่เลวนี่นา ยอดนักสืบแห่งตะวันตก
หนวกหูไป จ้า
ฮาโตริ มีหรือเปล่าสัญลักษณ์บอกทางนะ
ไปศาลเจ้าฮอกไกโดโทโชกูกันเลย
ในที่สุดก็เคลื่อนไหวแล้วงั้น
นี่มัน
รู้เพียงแค่ว่ามันมีชื่อว่าเซเรียวโทเท่านั้นแหละค่ะ
ใครที่เป็นฝ่ายหมดสติไปก่อน
เท่ากับแพ้ตกลงตามนั้นเลย
เขาเคยร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีจากการขุดเหมืองแร่ทองคำในฮอกไกโด
ฮะ
ว่ากันว่าเขาได้มันมาจากกระบวนการนั้นนะครับ อะไรบางอย่างที่ทำให้สถานการณ์สงครามเปลี่ยนไป
เฮ้ย ฝีมือไม่เลวเลยนี่นะ
ฉันอยากจะรู้นะสิ ว่าสมบัติที่เจ้านั่นหมายตา มันคืออะไร
ฉันมีคนที่ต้องตัดสินให้รู้เรื่อง
เอาจะบอกมาได้หรือยัง ว่าสมบัติอยู่ที่ไหน
ไปเลย ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน The Movie ปริศนาปราการ 5 แฉก